สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับนี่ครับ วันนี้ก็หลังจากเลิกงานครับพี่น้องครับ ออกมาน้ำโขงครับกับเชฟค้านครับ มาหาปูหาปลาครับผม หาแนวกินแลงวะเถอะ เบิ่งวันนี้เชฟค้านเฮาสิมาคือเก่าอยู่บ่ จะหาโมงแล้วครับนี่แดดยังจ้าอยู่เลย น้ำโขงขึ้นนะครับช่วงนี้เปลี่ยนสีแล้ว น้ำเริ่มขุ่นแล้ว อาจจะเป็น ผลจากฝนตกลัดเช้าครับเมื่อเช้านี้ ตกประมาณตีสี่ตีสี่ฮอดเจ็ดโมงเช้าครับ เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมานกันบ่ กับเชฟคาน บาทแรกครับผมกับเชฟคานเดี๋ยวสิลองเทสเบิ่ง นี่ครับ มื้อนี้หว่านลำบากแหน่จักหน่อยครับเพราะว่ากระชังเฮาย้ายแล้ว จากอยู่บริเวณนี้แหละครับ ย้ายไปหน้าร้านปลาจุ่มแล้วครับแล้วบัดนี้น้ำมันไหลเชี่ยวแห้งครับบัดทีนี้ มันเลยหว่านบ่ได้ครับ ต้องมานี่แหละครับ หว่านอยู่เรือพี่ละกระชังเก่า เอา มารอลุ้นครับพี่น้อง โอ้แดดก็เลย ห้าวใส่ ดีแต่เป็นเรือใหญ่พี่น้องเลย เข้าบ่แห้ง <laughs> อย่างชวนกันวุ่นวันวุ่นวัน ปลามันตื่นเสียงอันพายเรือเมื่อกี้ดิโป้งเป้งโป้งเป้ง <laughs> ไม่พายต่ำเรือ เป่าสาดครับบาทแรก เดี๋ยวเชฟข้างสิไปลองห้างหัวเรือครับ เนี่ยผมกสิวานตรงกลางเรือนี่ครับสิวานน้ำกัน เดี๋ยวให้เชฟข้างแซมเปิลก่อนครับ เปลี่ยนแหวะ อีกแล้ว คืนนี้ก็ได้ มันสิถือกลางเว้น <laughs> โอ้ใครแน่แล้วแดดอ่อนลงแล้ว อืม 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 ปลาตอง บ่อนปอดปอดอยู่ข้างในไทยกระสัง หลังกระสังครับ จะความเนาะมันก็ได้ ลึกอยู่ดูไอ้คานนี่ ปลาน้อยบ่อนนี่ เบาะเป็นอย่างติดเบาะ มองใด เบาะแสดงว่ายืนว่านมองนี้บ่ได้ มาลุ้นเบิ่งพี่น้อง บาทที่สองของเซฟคานครับ
รุ่นเบิ่งแหติด
โอ้ย ติดปลากับติดเนาะ ติดแล้วครับเฮียพี่น้องเลย ติดซากปะการังแล้ว เออรุดแล้วรุดแล้ว เพิ่นเริ่มหู้เหลี่ยมแล้วครับ <laughs> เป็นไงครับ มิดจีรีครับผมอ๋อโอ้ลงมาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เออ คืออยู่บาละโตก็ยังดี ครับ ปลาขาวไส้สวยๆ นี่ครับผม ปลาแม่น้ำโขงสดๆพี่น้อง ปิ้งฮ้อนๆทาเกลือกินครับ สมผักเสียน เสียบข้านจอบบอนครับ บรรยากาศเป็น ยามแลงครับผม สิแดดก็บ่แดดสิครึ้มก็บ่ครึ้มอยู่นี่
โอ้ปลาผูกคอตายบ่
<laughs> ปลานอกน้ำครับ
เพิ่นเพิ่นจับมาปล่อยเด้
บ่
อืม อ่ะบ่ถือ
บ่ถึกเลย โอ้อันนี้ถืออยู่ตัวหนึง อ่าหากินพอสำนีบ่เฮามื้อนี้
บ่มีปลากระซังเลยเด้
อือปลากระซังง่ายๆได้กระซังเฮา <laughs> นี่ครับ ขาวสามตัว มันได้พอปิ้งเหรอมื้อนี้ล่ะ
มองยังบ่ถึก ขนาดไล่มองยังบ่ถึก
<laughs> ไหลมองบ่ถึกว่านแหเฮาสิเหลือหยังนี่ วาละโตบ่ อีหลี อีหลี <laughs> วาละโตเอาเอาอย่างเดียวปลาเวียนไฟแล้วนี่ ปิ้งมันแล้วนี่นะ โอ้สงสัยสิได้ปิ้งปลาสมพักอีหลีเชฟคานเฮามื้อนี้ มาพี่น้อง ลองหว่าน ท้ายเรือเบิ่ง เชฟคานหว่านหัวเรือ ผมอยู่ท้ายเรือ โอ้ยใส่นาฬิกามาผิดพลาดแล้ว นาฬิกาเกาะแหครับ อืมลองเบิ่ง โอ้ ต้องยืนนี่ <laughs> มาลุ้นครับผม ปลาแรกเฮา ถือปลาใหญ่วะเนาะ ลุ้นเบิ่งกันนะ โอ้ เป่าสะอาด จะมาลุ้นเบิ่งใหม่ครับ ลุ้นเบิ่งเซฟคานเบิ่งทางโห ขึ้นมาอยู่บ่ ติดบ่ ต้องหากินมุมแคบแล้วครับ <laughs> เป้าสะอาด <laughs> แม่นบ่ วาดแห่บ่ทัน บายเลยเชฟคาน ละอื้อ เอา คัก <laughs> เอาจดจ่อโลด
ปลาน้อยพออีก
<laughs> ฮะ อืมเดี๋ยวครับ ทันอยู่บ่ คอนโทรลเรือใหม่ก่อนครับ ปลาใหญ่ออกแล้วมั้งปลานะ <laughs> ติดบ่ จับบ่ ติดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับอุปสรรคการหว่านแหน้ำโขงนี่ หน่วยซิวเฮาบ่ได้มาในมื้อนี้ <laughs> อยู่ริมฝั่งกันเล็กเด้อครับน้ำโขงนี่ รุดแล้วบ่ อ้าว ได้แล้วบ่ อืมปลาสองตัวติดเด้ <laughs>
อยากเล่นน้ำก็บ่บอก
อือฮ้อนก็บ่บอกกันดีๆ
เฮ้
นานเด้ <laughs> สรุปว่า ปลาบ่ค่อยถือครับพี่น้องมื้อนี้ กับอีกอย่างหนึ่งก็ค่ำนำแน่ละ ไปหากินแนวใหม่เซฟคานว่ะ <laughs> ได้พอดีปิ้งหนึ่งนี่แหละครับปลา ได้ถุงแยงน้ำสามสี่ตัวประมาณสิบตัวเอาปิ้งหนึ่งพอดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องมื้อนี้อาจจะบ่มานครับการหาอยู่หากินครับผมธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา ครับมีมือมานมือบ่มานครับผม ขนาดคนหลายมองยังบ่ได้ครับมื้อนี้ เฮาหว่านแหนี่บ่ต้องสืบ <laughs> เดี๋ยวผมสิเอาต้นตะกบมือปลูกเถียงนาก่อนเฮ็ดโฮมก่อนนี่ครับ ลกเอาแถวน้ำโขงนี่แหละนี่ โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม กับเฮามันไทบ้าน